ดีชาวราศีธนูทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีธนูตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีธนูเนี่ยจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ Happy Birthday ชาวราศีธนูทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ขอให้ชาวราศีธนูเนี่ยการเงินการงานแล้วก็ได้รับของขวัญในเดือนธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยให้เหมือนกับมีความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความสุขในชีวิตสมหวังสมพรสมปรารถนาทั้งเรื่องความรักการงานการเงินนะครับ ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีธนูดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างในช่วงของเดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 ธันวาคมกันดีกว่านะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะผมไพ่ขึ้นมาว่า2ดาบเข้ามานะครับ ไพ่ Two of Swords หรือไพ่2ดาบใบนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับภาพของหัวใจดวงหนึ่งเห็นไหมครับที่ถูกดาบ2เล่มเนี่ยปักนะครับและเห็นไหมครับว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันเจ็บปวดเสียใจรู้สึกเหมือนกับเขาเนี่ยมองว่าเราเนี่ยไม่ดีพอหรือใครหลายคนหรือเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับไพ่ Two of Swords อะถูกเขาทำร้ายถูกเขาเจ็บทำให้เจ็บปวดถูกเขาทำให้เสียใจอะแต่เหมือนกับเห็นไหมครับว่าหัวใจดวงนี้มันมีผ้าเนี่ยมันพันที่หัวใจอยู่หัวใจของเราอีกดวงนึงเนี่ยก็ยังรักเขาอยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกเหมือนกับความรู้สึกของชาวราศีธนูที่เหมือนกับอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าเราควรจะไปต่อกับเขาดีไหมนะเราควรจะรอเขาดีไหมนะ ทั้งที่เราเจ็บทั้งที่เราเสียใจอยู่แต่อีกใจนึงเนี่ยเหมือนกับมันมีผ้าพันแผลพันอยู่อ่ะอีกใจนึงก็รักเขาอยู่อีกใจนึงก็เหมือนกับยังรักเขายังอยากจะไปต่อยังต้องการเขาอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ Two of Swords ใบนี้เหมือนกับใจนึงก็รักเขานะแต่อีกใจนึงก็เจ็บใจนึงก็เกลียดสิ่งที่เขาทำกับเราอ่ะ มันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนกับอยู่ในช่วงของการตัดสินใจว่าเราควรจะไปต่อกับเขาดีไหมนะเราควรจะเปิดใจกับเขาอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าเราควรจะรับคนคนนี้เข้ามาสู่หัวใจเราอีกไหมนะทั้งที่เขาเนี่ยเคยไม่เลือกเราทั้งที่เขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับไพ่ Two of Swords อะไปรักคนอื่นไปเลือกคนอื่นหรือมองว่าเราเนี่ยไม่ดีพอสำหรับเขาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ Two of Swords ใบนี้เหมือนกับความรักของชาวราศีธนูหลายท่านที่เหมือนกับตอนนี้คนรักของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับปิดใจอาจจะไม่ได้เลือกเราอาจจะเหมือนกับทำร้ายจิตใจคุณด้วยการที่ ปิดใจคุณหรือว่าปิดปฏิเสธคุณปฏิเสธจะพูดคุยปฏิเสธการพบเจอปฏิเสธการเหมือนกับ เลือกเราหรือว่าการไปสนใจสิ่งอื่นไปหาสิ่งอื่นมากกว่าเพราะฉะนั้นไพ่ Two of Swords ใบนี้มาคุณอาจจะถูกปฏิเสธคุณอาจจะถูกทำร้าย คุณอาจจะถูกเขาเนี่ยเหมือนกับทิ่มแทงหัวใจคุณด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับไพ่สี่ถ้วยเข้ามาหรือ Four of Cups การที่อะไรรู้ไหมครับการที่ไพ่สี่ถ้วยคือใบนี้คือเหมือนความรู้สึกของชาวราศีธนูท่านที่เหมือนกับคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าคุณไม่ดีพอ นะครับเขาอาจจะบอกว่าคุณเหมือนกับ คุณไม่โอเคคบกับคุณแล้วเหมือนกับไม่ก้าวหน้าคบกับคุณแล้วเหมือนกับชีวิตของเขาเหมือนกับไม่มีความสุขอะ เพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยใบนี้บอกว่าเหมือนกับผู้หญิงคนนึงนะครับเขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนกับผู้ชายคนนึงเหมือนกับอยากจะชวนเขาไปหาไปที่ต่างๆเดินไปข้างหน้าเดินไปด้วยกันนะครับผู้ชายคนนี้เข้ามาชวนผู้หญิงคนนี้เดินไปสถานที่ต่างๆเดินไปข้างหน้าด้วยกันเดินไปต่อเรื่องของความรักด้วยกันอยากจะมีความรักกับผู้หญิงคนนี้อยากจะมีความสุขด้วยกันอยากทำอะไรสิ่งหลายอย่างร่วมกันแต่ผู้หญิงคนนี้เหมือนกับมีทีท่าที่ลังเลใส่หน้ากากด้วยไม่ยอมเปิดใจไม่อยากจะเจอหน้า ไม่อยากจะรู้ความจริงไม่อยากจะบอกว่าเขาเหมือนกับเขาอยากจะปฏิเสธผู้ชายคนนี้เพราะคิดว่าผู้ชายคนนี้คบแล้วเหมือนกับไม่มีความสุขคบแล้วเหมือนกับไม่มีอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยใบนี้บอกชาวราศีธนูท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับการที่เราถูกปฏิเสธไหมครับการที่เราไม่ถูกเลือกไหมการที่เรารู้สึกเหมือนกับเรารักกับเขาอยู่ดีๆคบกับเขามาตั้งนานเดินกับเขามาตั้งนานอ่ะพอเราไปจูงมือเขาอีกครั้งนึงพอเราอยากจะเดินกับเขาต่ออีกครั้งนึงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ต้องการไปกับเราเขาบอกว่าเราไม่โอเคเขาบอกว่าเขาไม่เลือกเราอ่ะเขาบอกเขาเหมือนกับอยากจะมีความสุขมากกว่าอยากจะเลือกคนอื่นมากกว่าอยากไปอยู่คนที่ดูแลเขาได้มากกว่าเพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยใบนี้กับไพ่สองดาบบอกว่าคุณอาจจะอยู่ความรักที่เหมือนกับ รักที่เหมือนกับรักสามเศร้ารักสองทางเขาอาจจะมีทางเลือกอีกทางนึงนะครับเขาอาจจะมีคนอื่นให้เขาเลือกเขาเลยปฏิเสธคุณว่าเหมือนกับมองว่าชาวราศีธนูเนี่ยไม่สามารถดูแลเขามาได้มากพอไม่สามารถช่วยเหลือไม่สามารถรักเขาไม่สามารถทำให้ชีวิตของเขามีความสุขได้มากพอเขาก็เลยปฏิเสธคุณไปเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าสี่ถ้วยคุณอาจจะถูกปฏิเสธความรู้สึกคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเราไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือกอะเพราะเราคิดว่าเขาจะเลือกเราเหมือนกับตอนที่เหมือนกับผู้ชายคนนี้ไปจับมือของผู้หญิงคนนี้ ชาวราศีธนูท่านคงรู้สึกเหมือนกับ เราคิดว่าเขาจะรักเราเราคิดว่าเขาจะเลือกเราเราคิดว่าเขาต้องกลับมาหาเราอะแต่ไพ่ใบนี้ว่าสองดาบกับสี่ถ้วยอะเขากลับไม่เลือกเราเขากลับทำร้ายจิตใจเราเขากลับเหมือนกับทำให้เรารู้สึกผิดหวังรู้สึกเจ็บรู้สึกเสียใจอะแต่ถามว่าเราเป็นยังไงบ้างสองดาบเราก็ยังรักเขาอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สองใบนี้เนี่ยเป็นความรู้สึกของชาวราศีธนูท่านที่เหมือนกับใครก็ตามที่ถูกคนรักของคุณเนี่ยปิดใจใครก็เหมือนกับถูกคนรักทำร้ายหรือว่าทะเลาะมีปัญหากันหรือว่าความรู้สึกที่บล็อกกันไม่ยอมคุยกันหรือเขาไปเลือกคนอื่นเนี่ยไพ่ใบนี้คือหมดทั้งหมดทั้งมวลของการที่ชาวราศีธนูเนี่ยก็คงอยากจะ บอกให้เขารู้ว่าเนี่ยเรารักเขามาตลอดนะเราเดินกับเขามาตลอดนะเราเลือกเขามาตลอดนะแล้วเราก็คิดว่าเขาจะเลือกเราแต่สุดท้ายไพ่ขึ้นมาว่า2ดาบกับ4ถ้วยอ่ะเขากลับไม่เลือกเราซะอย่างนั้นน่ะเขากลับบอกว่าเลือกคนอื่นรักคนอื่นอยากมีความสุขอยากเจอสิ่งที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าไพ่1เหรียญเข้ามาหรือว่า Eight of Pentacles นะครับ Eight of Pentacles ใบนี้เป็นภาพของความรักของชาวราศีธนูท่านที่เหมือนกับใครก็ตามที่เป็นฝ่ายที่ไม่ถูกเลือกนะใครก็ตามที่เคยถูกปฏิเสธเคยถูกเขาทำร้ายเคยถูกเขาทิ้งเคยถูกเขาเหมือนกับมีปัญหาทะเลาะกันเนี่ยไม่เข้าใจกันเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญบอกว่าชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยมีโอกาสที่กลับมาคืนดีกันมีโอกาสที่จะเหมือนกับเขาจะค่อยๆเห็นคุณค่าของคุณเมื่อตอนที่คุณเนี่ย เสียเขาไปในเมื่อตอนที่คุณเนี่ยไม่ได้คุยกับเขาหรือว่าตอนที่คุณหายไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้บอกว่าถ้าคุณไม่ดีจริงอ่ะหรือถ้าคุณไม่มีคุณค่ามากพอเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญจะไม่เกิดขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้คือภาพของความรู้สึกที่เหมือนกับกรอบรูปที่เหมือนกับมีเหรียญทองมีเหรียญที่มีค่ามีเงินมีทองมีคุณค่าอยู่ในเหรียญเหรียญนี้ในกรอบรูปอันนี้อยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่รู้สึกว่าเขาไปจากเราแล้วอ่ะเขาไม่กลับมาสักทีนึงเขาไปจากเราแล้วทำไมเขาถึงเหมือนกับหายไปจากชีวิตของเรานานแล้วทำไมถึงไม่กลับมาไพ่ใบนี้ว่าเขาอาจจะมีความสุขกับคนอื่นอยู่เขาอาจจะรักคนอื่นอยู่เขาอาจจะเหมือนกับหลงระเริงเขาอาจจะเหมือนหลงคนอื่นอยู่อ่ะแต่พอเมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่ขึ้นมาว่าหนึ่งเหรียญ เมื่อไหร่ก็ตามที่ไพ่ขึ้นมาว่า2ดาบกับ1เหรียญเนี่ยคือเหมือนกับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเจ็บเหมือนกับที่เราเจ็บเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่มีทางไปเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกเหมือนกับไปรักคนอื่นไปเลือกคนอื่นแล้วเหมือนกับเขาถูกทิ้งหรือว่าถูกทำร้ายมาเนี่ยไพ่1เหรียญบอกว่าเขาจะนึกถึงคนที่เป็นชาวราศีธนูนั่นเองนึกถึงคนที่รักเขานึกถึงคนที่ดีกับเขานึกถึงคนที่เหมือนกับ อยู่ได้กับเขามาตลอดอ่ะเพราะฉะนั้นไพ่1เหรียญหรือว่า Eight of Pentacles ใบนี้คงบอกความรู้สึกของชาวราศีธนูหลายท่านว่าคุณถ้าเกิดคุณไม่เคยถูกเลือกนะถ้าคุณไม่เคยถูกทิ้งนะ ถ้าคุณไม่เคยถูกเขาปฏิเสธหรือถูกเขาจากลาไปเนี่ยไพ่ใบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นมาหรอกเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเป็นวันนี้ชาวราศีธนูหลายท่านถ้าเกิดคุณอกหักเสียใจเจ็บปวดในเรื่องของความรักเนี่ยแล้วเขาไม่เลือกเราเนี่ยสุดท้ายเขาต้องกลับมาหาคนที่รักเขามากที่สุดสุดท้ายให้เขาไปเถอะครับให้เขาไปเลือกคนที่เขาต้องการเถอะให้เขาไปไหนก็ไปเถอะ นะครับสุดท้ายเขาต้องกลับมาหาเราถ้าเกิดเราเนี่ยดีพอถ้าเกิดว่าเขารักเรามากพอถ้าเกิดมันคือความรักที่มันรักต่อกันมากพอเพราะฉะนั้นเหมือนกับไพ่เด็กถือไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามานะครับ Eight of Pentacles สุดท้ายเขาต้องกลับมาหาคนที่รักเขามากที่สุดอยู่ดีก็คือชาวราศีธนูนั่นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้บอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าใครหลายคนอย่าไปคิดว่าเราไม่มีศักดิ์ศรีเราไม่มีคุณค่านะอย่าไปคิดว่าเราไม่ดีพอเพราะไพ่หนึ่งเหรียญคือเหมือนกับเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่เจอเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่เหลือใครเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาไม่มีใครเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญคือบอกว่ามันจะมีความรักมันจะมีความรู้สึกดีๆมันจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ชาวราศีธนูเนี่ยเคยทำให้กับใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยอยู่ในหัวใจของเขานั่นเองเหมือนกับที่เราเนี่ยรู้สึกแบบนี้เขาจะรู้สึกเหมือนกับที่เรานั่นเองรู้สึกเหมือนกับที่ชาวราศีธนูเนี่ยรู้สึกนั่นเองแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบต่อมาผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Sun เข้ามาสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกเหมือนกับทะเลาะกับคนที่เรารักนะครับเลิกกันไปตั้งนานและเลิกกันไปเกิน1ปีเกิน2ปีแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้คือไพ่ The Sun เข้ามาสำหรับคนที่อยากจะหลุดพ้นสำหรับใครก็ตามที่เหมือนกับมองหาแสงสว่างมองหาสิ่งดีๆเนี่ยไพ่ The Sun ใบนี้บอกว่าเหมือนกับคุณจะพบเจอแสงอาทิตย์พระอาทิตย์ที่เหมือนกับมองหาอนาคตที่มันดีกว่าเพราะฉะนั้นอย่าไปเจ็บปวดอย่าไปเสียใจถ้าเกิดเขาไม่กลับมาก็แสดงว่าเขาไม่รักคุณมากพออย่าไปคาดหวังอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเขาต้องกลับมาตามที่ผมดูนะถ้าใครไม่กลับมาผมคิดว่าเขาคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าคุณเขาอาจจะคิดว่าคุณเนี่ยไม่ดีพอสำหรับเขาเพราะฉะนั้นไปหาคนที่เขาคิดว่าเขารักได้ไปหาคนที่เขาคิดว่าเขาเลือกได้ไปหาคนที่เขาคิดว่าดีพอสำหรับเขาดีกว่าสุดท้ายไพ่หนึ่งเหรียญบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยคงทำดีที่สุดแล้วแหละถ้าใครบอกคุณดีไม่พอไพ่หนึ่งเหรียญบอกว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ได้นะเพราะคุณคงเป็นเหมือนกับคนที่ take care เป็นคนที่ใส่ใจเป็นคนที่ให้แม้กระทั่งการที่ช่วยเหลือการดูแลเขาอะการมอบเรื่องของการที่อาจจะไป support เรื่องของการปัจจัยภายนอกเรื่องของการเงินเรื่องของการดูแล take care ใส่ใจการอาหารการกินความห่วงใยเขาก็ได้เช่นกันแต่สุดท้ายไพ่ใบนี้คือเหมือนกับเราทำดีที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยไพ่ The Sun บอกว่ามันก็เหมือนกับคุณเนี่ยอาจจะหลุดพ้นจากความรักที่มันถูกทำร้ายความรักที่เหมือนกับสี่ถ้วยอะทำดีให้ตายสุดท้ายเขาไม่เลือกทำดีให้ตายสุดท้ายเขาไม่รักอะสุดท้ายแล้วเขาไปได้เป็นแค่คนดีอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าความดีบางทีเนี่ยมันไม่สามารถซื้อความรักได้นะความดีบางทีเนี่ยไม่สามารถซื้อใจคนหรือว่าซื้อความรักจากใครสักคนหนึ่งได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความดีของคุณอาจจะไม่มีความหมายอาจจะไม่มีค่าสำหรับคนคนนี้ก็ได้ ไพ่ The Sun เลยบอกว่าถ้าใครไม่กลับมาเนี่ยสำหรับคนที่หลุดพ้นสำหรับคนที่อยากจะหลุดพ้นสำหรับคนที่เหมือนกับมองหาแสงสว่างมองหาการ move on เนี่ยไพ่ The Sun บอกว่า เราจะเหมือนกับคนที่คิดแล้วเหมือนกับมันสบายใจอะรู้สึกเหมือนกับถึงความสบายใจถึงเหมือนกับมองเห็นโลกใบใหม่มองเห็นสิ่งดีๆมองเห็นแสงสว่างข้างหน้าเพราะฉะนั้นเกิดเขาไม่กลับมาเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่ามันคือการหลุดพ้นนะสำหรับชาวราศีธนูคุณต้องขอบใจนะที่เขาไม่กลับมาคุณต้องขอบใจนี่นะที่เขาไม่เลือกเราคุณต้องขอบใจนะที่เขาไม่รักเราอะ เพราะไพ่ใบนี้คือไพ่ The Sun เข้ามามันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับชีวิตของเราคือการหลุดพ้นชีวิตของเราคือการที่เหมือนกับไปเจอสิ่งที่ดีกว่าชีวิตของเราคือการ move on ได้โดยที่ไม่ต้องมีคนคนนี้อีก เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่4ใบนี้คือการที่เหมือนกับชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยคงทำดีแล้วรักเขามากแล้วทำดีที่สุดแล้วถ้าเขาไม่เลือกถ้าเขาไม่ต้องการถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าเราเนี่ยเราเดินออกมาเนี่ยทำถูกแล้วนะครับ และสำหรับใครก็ตามนะครับผมไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า Page of Swords หรือว่าเด็กถือดาบเข้ามาเด็กถือดาบใบนี้เป็นภาพของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับยังจุดเทียนรออยู่เลยยังจุดเทียนเหมือนกับจะตัดใจก็เหมือนกับพยายามตัดใจพยายามลืมพยายามเหมือนกับบอกเราใจตัวเองว่าพอได้แล้วบอกใจตัวเองว่าหยุดได้แล้วบอกใจตัวเองว่าไม่เป็นไรแต่ไพ่เด็กถือดาบบอกว่าเหมือนกับมือของเรายังจับดาบอยู่อะแล้วก็ส่งเทียนรออยู่ว่าเขาจะกลับมาไหมนะเขายังจะรักเราอยู่หรือเปล่านะเขายังรู้สึกกับเราอยู่หรือเปล่านะแต่อีกใจนึงก็เหมือนกับเราถ้าทำตัวเหมือนกับปกติทำตัวเหมือนคนที่ไม่เป็นอะไรแต่ภายในจิตใจของเราเนี่ยไพ่สองดาบเข้ามาเห็นไหมครับ มันเจ็บเจียนจะตายอยู่แล้วมันเจ็บจนเหมือนกับเราจะร้องไห้เราไม่ไหวแล้วมันเจ็บจนเหมือนกับถูกทำร้ายไปทั้งหัวใจไม่เหลือที่ว่างให้เขาใครทำร้ายอีกต่อไปแล้ว บางทีมันก็เหมือนกับทำให้เราเนี่ยเปิดใจยากรักใครยากเพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือดาบใบนี้ว่าเราทำตัวเหมือนกับคนที่เราเจ็บปวดเราเสียใจนะเราไม่ไหวแล้วนะแต่เราทำตัวเหมือนกับเราไหวอะทำตัวเหมือนกับเราไม่เป็นอะไรอะทั้งที่เรารักเขาทั้งที่เราอยากจะให้เขากลับมาจะตายอยากกลับมาเคลียร์กันอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมอยากจะกลับมารักกันจะตายแต่ไพ่เด็กถือดาบบอกว่าบางทีก็เหมือนกับไม่ไหวก็ต้องบอกให้ไหวเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเห็นไหมไพ่สี่ถ้วยกับเข้ามากับไพ่หนึ่งเหรียญน่ะก็แค่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดเขาเจอคนที่ดีกว่าถ้าเขาเจอคนที่มีความสุขกว่าถ้าเขาเจอคนที่เขาคิดว่ารักเขารักมากกว่าเนี่ยเราก็เหมือนกับคนที่อยากจะปล่อยเขาไปอ่ะแม้บางทีเรารู้สึกว่าเราเจ็บแม้บางทีอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ไหวอ่ะแต่เราก็บอกเขาว่าโอเคเราเข้าใจนะคุณไปเถอะเราไหวนะแบบนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ Hierophant เข้ามานะครับแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูเนี่ยมีไพ่ Hierophant เข้ามานะครับคิดว่ามันคือความดีอ่ะมันคือความรักที่มันถูกต้องมันคือความรักที่ดีงามผมเลยคิดว่าไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีธนูหลายท่านเลยนะว่าขอทำนายว่า อยากให้คุณเนี่ยเป็นแบบนี้ต่อไปอยากให้คุณเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งดีๆความดีงามเชื่อมั่นในรักที่ดีๆเชื่อมั่นในรักแท้เชื่อมั่นในความผูกพันเพราะไพ่ใบนี้บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวราศีธนูทำแบบนี้คนที่คุณรักเนี่ยมันคือรักที่มันรักที่บริสุทธิ์รักที่ดีงามรักแท้นั่นเองรักที่เหมือนกับความ Hierophant น่ะมันคือความรักที่มันความห่วงใยอยากให้คนรักของเราเนี่ยไปเจอสิ่งที่ดีๆ นะครับเราเข้าใจเขาดีที่เขาไปรักคนอื่นเราเข้าใจเขาดีที่เขามีความสุขกับคนอื่นถ้าวันนี้เขาไม่เลือกเราถ้าวันนี้เราไม่ใช่ความสุขของเขาเนี่ยไพ่ Hierophant ใบนี้บอกว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วเราก็รักเขามากที่สุดแล้วโดยการที่เหมือนกับยอมปล่อยเขาไปเจอสิ่งที่ดีกว่ายอมปล่อยเขาไปเจอสิ่งที่เขาคิดว่าเขามีความสุขมากกว่า เพราะฉะนั้นไพ่ Hierophant ใบนี้บอกว่าโอกาสของชาวราศีธนูเนี่ยผมขอทำนายว่าคนรักของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมารักกันมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันมีโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกันมีโอกาสที่จะเหมือนกับไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา The Sun แล้วก็ Hierophant น่ะสามใบนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของความรักของชาวราศีธนูเลยท่านว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีการที่เหมือนกับค่อนข้างจะดูแลใส่ใจคนที่คุณรักอาจจะมีการแต่งงานมีความผูกพันมีการช่วยเหลือมีการห่วงใยมีการ take care ใส่ใจตลอดเลยและที่ผ่านมาคุณทำเหมือนกับทำดีที่สุดแล้วอะนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่ของการที่ตอบสนอง ผลดีผลบุญผลการทำดีของคุณเนี่ยจะตอบสนองโดยการที่คนรักของคุณเนี่ยจะกลับมาเห็นคุณค่าจะกลับมาเห็นเคลียร์ใจจะกลับมาเหมือนกับเห็นคุณงามความดีของคุณนั่นแหละแต่ไพ่ใบนี้คือไพ่ฟินถือเหรียญเข้ามาก่อนนะคนรักของคุณอาจจะกลับมาแค่การพูดคุยก่อนการลองกลับมาคุยการลองกลับมาทักทายหรืออาจจะกลับมาแค่6ขอโทษครับผมไพ่ฟินถือเหรียญมันคล้ายๆ6เหรียญคือการโยนเงินนะเนาะ ผมก็เลยคิดว่าฟินถือเหรียญใบนี้เนี่ย Nine of Pentacles ใบนี้เนี่ยมาบอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าเขาอาจจะกลับมาแค่อยากได้เงินหรือเปล่าหรือว่าอยากได้การช่วยเหลืออยากได้การปลอบใจของชาวราศีธนูหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งถือเหรียญใบนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าคนรักของชาวราศีธนูเนี่ยมีโอกาสกลับมาเพราะเห็นคุณค่าเห็นความดีเห็นการช่วยเหลือเห็นการใส่ใจของคุณนั่นเองนะครับแต่ไพ่ใบต่อมาสำหรับคนที่คิดว่าเขาไม่กลับมาแล้วเลิกกันเกิน1ปีแล้วเนี่ยไพ่1ดาบหรือว่า Eight of Swords เข้ามานะครับคือการที่เหมือนกับชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยผมอยากจะบอกคุณเลยว่าเราควรจะตัดใจดีกว่าเราควรจะต้องยอมตัดใจยอมปล่อยเขาไปแม้ว่าบางทีเนี่ยการตัดดอกไม้อันนี้มันจะมีเลือดออกมาก็ตามมันก็เหมือนการตัดใจแหละใครก็ตามถ้าคิดว่าเขากลับมาแล้วเพราะรักเราเพราะเรื่องของการผลประโยชน์รักเราแค่ภายนอกรักกันแค่การที่เราช่วยเหลือเขาเนี่ยไพ่หนึ่งดาบบอกว่าอย่าเป็นคนดีในสุดท้ายอย่ามาทำเป็นดีอย่ามาใช้สายตาเดิมๆความรู้สึกเดิมๆคำพูดเดิมๆกลับมาหากันในวันที่เหมือนกับเราเจ็บปวดเราเสียใจเราร้องไห้วันที่เรามีน้ำตาวันที่เรารักเขาวันที่เราต้องการเขาเนี่ยเขาไปอยู่กับใครวันที่เราเลือกเขาวันที่เราชวนเขาไปต่อกับเราเนี่ยเขาไปอยู่กับใครเขาไปหาใครเขาไปเลือกใครเพราะฉะนั้นไพ่เด็กหนึ่งเหรียญใบนี้กับไพ่หนึ่งดาบใบนี้เนี่ยมาบอกชาวราศีธนูหลายท่านว่า ถ้าเขาเป็นคนดีในสุดท้ายถ้าเขากลับมาทำเป็นดีกลับมาเป็นคนดีในวันที่เหมือนกับคุณเจ็บปวดคุณเสียใจไปแล้วเกิน1ปีไปแล้วเนี่ยไพ่หนึ่งดาบต่อให้เราเคยรักเขามากแค่ไหนต่อให้เรารักเขามากแค่ไหนหรืออยากจะรักเขาต่อไปแค่ไหนก็ตามไพ่หนึ่งดาบบอกว่า ต่อให้เราเจ็บปวดแม้ต้องตัดใจเขาจากเขาก็ตามเราควรจะตัดใจซะเถอะอย่าทำเป็นดีในสุดท้ายอย่าทำเป็นดีอย่าเป็นคนดีในสุดท้ายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ทั้งเนี้ยผมอยากให้ชาวราศีธนูเนี่ยส่งคลิปนี้ไปเตือนสติคนที่คุณรักหรือไปบอกคนที่คุณรักเองว่า จำได้หรือเปล่าที่เราเคยรักกันจำได้หรือเปล่ายังเห็นคุณค่ากันอยู่หรือเปล่ายังเห็นสิ่งดีๆที่เราให้ต่อกันได้อยู่หรือเปล่าเหมือนกับไพ่หนึ่งเหรียญ The Sun Hierophant เราแต่งงานกันเราอยู่ด้วยกันเรารักกันเราผูกพันกันเนี่ยยังเห็นคุณค่ายังอยากจะรักกันยังอยากจะมีความสุขยังอยากทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันด้วยความสุขความสบายใจอยู่หรือเปล่าเพราะชาวราศีธนูหลายท่านเนี่ยไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ Hierophant ไพ่หนึ่ง The Sun เข้ามาเนี่ยคงยังพร้อมจะให้อภัยในวันที่ยังทันอยู่ในวันที่ยังเหมือนกับมันยังไม่เกิน มันยังไม่สายเกินไปนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยไพ่6เหรียญมาแล้วนะครับ6เหรียญหรือว่า Six of Pentacles เนี่ยมันมาแล้วเห็นไหม ใครหลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกับไพ่6เหรียญน่ะกลับมาในวันที่เหมือนกับเราเสียใจเราเสียความรู้สึกกับสิ่งที่เราให้เขาไปอ่ะเพราะฉะนั้น6เหรียญใบนี้บอกมันเหมือนกับความรู้สึกของชาวราศีธนูท่านในตำแหน่งที่9อ่ะถ้าใครจะกลับมาผลประโยชน์กลับมาเพราะเหมือนกับไม่มีใครกลับมาเพราะเหมือนกับไม่เหลือใครเนี่ยเดี๋ยวให้เขาคนนั้นเนี่ยกลับมาดีกว่าอย่าให้เขาคนนั้นคนดีคนนั้นเนี่ยกลับมาเป็นคนดีในสุดท้ายดีกว่า เพราะฉะนั้นไพ่6เหรียญใบนี้บอกว่ามันคงเป็นความรู้สึกของชาวราศีธนูหลายท่านที่เหมือนกับคุณรักเขามากๆคุณให้เขาไปเต็ม10คุณมี10คุณให้เขา10คุณมี100คุณให้เขา100อ่ะแต่เขากลับให้คุณมาแค่เหมือนกับคนที่แบ่งความรู้สึกแบ่งเศษเสี้ยวแบ่งความรักแบ่งความหัวใจเนี่ยไปให้กับใครหลายๆคนมากมายเลยอ่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ยมันกับไพ่เนี้ยมันคือตำแหน่งที่การแนะนำหรือไพ่ของความอนาคตที่จะเกิดขึ้นว่าสิ่งที่คุณให้เขาไปเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยลองชั่งหัวใจตัวเองลองเอามือจับหัวใจลองหลับตาลองนึกถึงความรักความรู้สึกที่คุณให้ใครสักคนหนึ่งไปว่าสิ่งคุณมอบให้เขาเนี่ยและสิ่งที่คุณได้รับกลับคืนมาเนี่ย มันคุ้มค่าหรือเปล่าถ้าใครหลายคนรู้สึกว่าจับหัวใจตัวเองแล้วเหมือนกับไพ่สองดาบ เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทนเจ็บหัวใจไปทั้งหัวใจทำไมเหมือนกับยังรักเขาอยู่ยังรออยู่ยังเหมือนกับทำไมถึงต้องทนทำไมถึงต้องรอทำไมถึงรักคนใจร้ายเนี่ยไพ่สองดาบใบนี้ว่าถ้าเกิดใครสักคนรู้สึกว่าเราเจ็บเราเสียใจเราร้องไห้แล้วเขาเหมือนกับคนที่วันที่เรามีน้ำตาวันที่เราเจ็บปวดเขาไปอยู่คนอื่นเนี่ย นะครับมันเหมือนกับมันหมดเวลาแล้วที่ต้องทนมันหมดเวลาแล้วที่ต้องเจ็บปวดหรือเสียใจอีกเพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยคือไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือเหรียญคือบทสรุปความรักของชาวราศีธนูหลายท่านว่าเหมือนกับคุณเนี่ยยังไงก็ตามเพชรแท้ก็คือเพชรแท้รักแท้ก็คือรักแท้เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ถูกทิ้งกับคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอไพ่ The Sun เข้ามาผมบอกไปแล้ว มีโอกาสเจอไพ่ The Sun คือเหมือนกับคนรักที่จะมาพบเจอกันด้วยความสุขพบเจอกันด้วยความสบายใจแต่ไพ่ขึ้นมาว่า Hierophant น่ะ อยากให้คุณเชื่อมั่นในความรักอีกสักครั้งหนึ่งอยากให้คุณเชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในรักแท้อีกสักครั้งหนึ่งและไพ่หนึ่งเหรียญน่ะคืออย่าพยายามลดตัวเองลงอย่าพยายามลดคุณค่าของตัวเองลงอย่าพยายามลดราคาของตัวเองลงไปเพราะไพ่หนึ่งเหรียญ Hierophant แล้วก็ The Sun บอกว่าสำหรับคนที่ถูกทำร้ายมาคนที่อกหักคนที่เสียใจคนที่จะตั้งใจจะ move on หรือว่าเริ่มต้นใหม่สำหรับคนโสดเนี่ยอยากให้คุณเป็นเหมือนกับคนที่คนเดิมๆเอาไว้และอย่าปิดใจตัวเองเหมือนกับไพ่สองดาบคุณอาจจะเจ็บปวดจนไม่กล้าเปิดใจไม่กล้ารักใครกลัวความเจ็บปวดอีก มีคนเข้ามาสนใจคุณมากมายมีคนเข้ามาต้องการความรักจากคุณมากมายเหมือนกับไพ่หกเหรียญเห็นไหมครับ มีคนอยากจะวาดรูปคุณอยากจะเหมือนกับมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอะอยากจะสร้างเรื่องราวกับคุณตั้งมากมายอะเพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลคือเหมือนกับคนโสดคนที่เสียใจมาเนี่ยมีโอกาสที่ได้เริ่มต้นใหม่แต่ขอเพียงแค่คุณเนี่ยอย่าลดคุณค่าของตัวเองลงไปเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในรักแท้และไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ควีนถือเหรียญเข้ามาคนที่มีค่าคนที่ทำดีเนี่ยสุดท้ายก็ต้องได้ดีสุดท้ายก็ต้องได้ความรักที่คุณต้องการเนี่ยกลับคืนมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ใบสุดท้ายของชาวราศีธนูว่าควีนถือเหรียญหรือว่า Queen of Pentacles คนรักของคุณมีโอกาสกลับมามั่นคงกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมาเห็นคุณค่าคุณกลับมารักคุณในวันที่มันเหมือนกับไม่สายเกินไป แต่ถ้าเกิดใครก็ตามถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีคุณค่าในตัวเองหรือว่าอยากจะ move on เนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้นั่งเฉยๆนี่แหละแต่เขาแค่เหมือนกับกลับมาเปิดเห็นคุณค่าในเรื่องของความรักกลับมารักษาตัวเองกลับมารักตัวเองก่อนเลยอย่างแรกกลับมาดูแลตัวเองให้สวยขึ้นกลับมาดูแลตัวเองให้มีเงินมีคุณค่าโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินในชีวิตให้ดีก่อนเลย แล้วพอมีความรักเข้ามามีสิ่งดีๆเข้ามาเนี่ยมันก็จะตามคุณมาเองพอตามคุณมาแล้วเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยลองคุยแค่เล็กๆน้อยๆลองพูดคุยลองติดต่อลองเหมือนกับเชื่อมั่นในความรักอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ยก็เพียงพอแล้วเพราะมีโอกาสจะเจอความรักที่มันดีๆมีโอกาสเจอไพ่เดอะซันการหลุดพ้นความสบายใจความสุข นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วบอกว่าตัวเองไหวเนี่ยคุณอาจจะไม่ต้องฝืนตัวเองหรอกนะ แต่เพียงแค่อย่างน้อยเนี่ยเรากลับมาเข้มแข็งเรากลับมารักตัวเองเรากลับมายืนขึ้นได้อีกสักครั้งหนึ่งด้วยตัวของเราเองเนี่ยก็เพียงพอแล้วแม้ว่าตอนนี้เราจะเจ็บปวดจนแทบจะยืนไม่ไหวเราแทบจะเสียใจเจ็บปวดร้องไห้จนเหมือนกับแทบจะไปไหนไม่ได้เลยแทบจะทำอะไรไม่ได้ก็ตามแต่ไพ่ใบนี้ว่าไม่ไหวยังไงก็ตามแต่คุณต้องไหวนะต้องสู้นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้นะกัน ก็มาดูไพ่ออราเคิลแนะนำชาวราศีธนูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไพ่เขียนว่า The Gift เข้ามานะครับ The Gift ใบนี้บอกชาวราศีธนูหลายท่านว่าไพ่ใบนี้คือเหมือนกับของขวัญคุณมีโอกาสได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ในเดือนธันวาคมคืออะไรคือการของขวัญที่หลุดพ้นของขวัญที่เหมือนกับจะเจอคนดีๆเข้ามาของขวัญที่จะเหมือนกับคนรักเก่าโอกาสกลับคืนมานะครับคนรักเก่าโอกาสกลับคืนมาคนรักที่คุณรอคอยของขวัญที่คุณอยากต้องการสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยคุณอาจจะสมหวังในช่วงของเดือนเกิดของคุณหรือวันเดือนปีเกิดคุณนั่นเอง นะครับหรืออาจจะพบเจอความรักที่มันดีๆได้รับของขวัญจากเทพเจ้าจากพระเจ้าจากเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระพุทธธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยนะครับผม คุณอาจจะได้รับสิ่งดีๆจาก การที่คุณเป็นคนดีเนี่ยแหละผลบุญของคุณเนี่ยแหละ นะครับก็ขอบคุณชาวราศีธนูทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ